สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้หมอน้องจะมาทำ Love Random นะคะ เกี่ยวกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะะเขารู้สึกอย่างไร แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาดูคลิปของหมอน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกดวงเก่าหรือลูกดวงใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอน้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการดูแบบ general reading นะคะ ก็คือเป็นพลังงานโดยรวม มันคือการ เหมือนการเสี่ยงทายอะเนาะ เป็นการสุ่มเอาพลังงานนะคะ ซึ่ง ไม่ได้เป็นพลังงานของคุณคนเดียว บางทีถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูแล้วมันเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ก็แปลว่ามันใช่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามาดูแล้วเปิดมาแรกๆแล้วมันไม่ใช่อะไรแบบนี้ก็ ก็แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของคุณเนาะ <laughs> ก็คือว่าคุณอาจจะบังเอิญเข้ามาแล้วมันไม่ตรงอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มันวันนี้ไม่ได้มีการเลือกไพ่นะคะ เป็นกองไพ่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแรนดอมนะ ก็คือการสุ่มนั่นเอง สุ่มพลังงานรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นของคุณก็ได้หรือไม่ได้ก็ได้นะอ่ะ โอเค มาดูพลังงานรวมก่อน The World ว้าว อืม ไพ่ King of Cups นะคะ ไพ่ สี่ดาบ ไพ่ King of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้านะคะ พลังงานเหมือนกับว่าไพ่ The World ขึ้นมานะ คุณอาจจะห่างไกลกับคนคนนี้นะคะ ห่างไกลด้วยระยะทางหรือด้วยความรู้สึกก็ได้นะ และตอนนี้มันก็เหมือนกับว่ามันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้นะคะทำอะไรไม่มากไปกว่าการคิดถึงนะคะ หรือว่าส่งใจไปหาเขานะคะ เเขาคนนี้เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะคนเข้าหาเยอะนะ เป็นคนที่มี passion ในการทำงานสูงนะ เป็นคนกระตือรือร้นอะไรแบบนี้นะ ค่อนข้างจะเป็นคนใจร้อนนะ ขี้หงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นคนเก่งอะนะ เป็นคนเก่งแล้วก็ใครๆก็อยากเข้าหาอะไรแบบนี้นะคะ อืม ส่วนตัวของคุณนะอาจจะเป็นพลังงานสลับกันได้นะคะ คุณกับเขานะ ตัวของคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เหมือนอ่อนโยนอะไรแบบนี้นะ แต่ในบางครั้งอ่ะจะขี้น้อยอกน้อยใจแล้วก็ชอบเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ไม่กล้าเปิดเผยอะไรแบบนี้นะคะอ่ะคือหมอน้องจะอ่านไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีพลังงานสลับกันก็ได้นะ คือในตอนนี้ มองว่าอยากจะติดต่อสื่อสาร อะไรกันบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณกับเขาก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันนั่นแหละทางโลกโซเชียลอะไรแบบนี้นะ หรือว่าคนคนนี้คุณเจอเขาทางโลกโซเชียลก็ได้นะ แต่ในตอนนี้หมอน้องมองว่ามันมี กำแพงอะไรบางอย่าง หรืออุปสรรคอะไรบางอย่างมากั้นคุณกับเขาไว้นะ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นระยะทางนะคะอ่ะ มีพลังงานเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกอ่ะโอเค ไนท์ถือเหรียญ The Hermit หกถ้วย หมอน้องว่าคุณและเขาตอนนี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างนิ่งอะ <laughs> ต่างคนต่างนิ่งแต่ว่าภายในจิตใจของคุณนะมันมีแต่ความคิดถึงนะคะ อะไรอาวรณ์หรือว่ามัน มองไป ไปในความทรงจำที่มันผ่านมา ก็รู้สึกว่ามันมันรู้สึกโหยหาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากที่จะคืนดีกันอะอยากคืนดีกัน อยากมาหากัน อยากมาพบปะพูดคุยอะไรกันแบบนี้นะ เออ แต่ทีเนี้ย ในช่วงเวลานี้มันห้าถ้วยอะมันทำอะไรไม่ได้ แล้วมันก็รู้สึกเสียดายนะคะ คือมันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วความสัมพันธ์อันนี้นะ ตอนนี้มันเป็นความเงียบที่มันเข้ามาครอบงำระหว่างคุณกับเขานะคะ ตัวของเขาเองก็ดูนิ่งๆนะ เออ ดูนิ่งๆเงียบๆ ซึ่งการนิ่งเนี่ย มันไม่ได้นิ่งไปเฉยๆ แต่มันเป็นการนิ่งที่ เต็มไปด้วยความคิดถึงนะอืมเพราะมันมีหกถ้วยนะคะ อ่ะ เต็มไปด้วยความคิดถึงแล้วก็ ความเหมือนกับว่าอยากที่จะมาพบมาเจออะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีความเสียดายอะไรอาวรณ์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ มีพลังงานชาวราศีกันนะคะ และพฤษภกันมังกรนะ อืม หนึ่งดาบ คิงถือไม้เท้า สองถ้วย อืมหมอน้องมองว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาก็มีความรักให้กันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ย เออมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่หัวร้อน <laughs> เขาเขาใส่คนหนึ่งหรือว่าใจร้อนน่ะ ใจร้อนแล้วก็หุนหันพลันแล่นนะคะ บางทีอาจจะ พูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้คิดก็ได้นะคะ แล้วก็ไอ้คำพูดเนี่ยแหละที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ ในความรักของคุณ และเขานะคะ คือคือต่างคนต่างรักกันนั่นแหละนะ แต่ก็ อืม ในตอนนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้กลัวในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ คือเหมือนกับไอ้เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตระหว่างคุณกับเขาอะนะ มัน มันเหมือนกับกำลังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่า มันเกิดขึ้นไปแล้วในเร็วๆนี้นี่แหละนะ ก็คือเหมือนกับว่า อะไรที่เราไม่ชอบเขาก็ยังทำ หรืออะไรที่เขาไม่ชอบเราก็ยังเผลอทำอะไรแบบเนี้ย <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ เกิดความหวาดกลัวนะว่ามันมันจะเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ หมอน้องก็มองว่าในช่วงเวลานี้ เอ่อเขาก็ยังไม่ไปไหนคุณก็ยังไม่ไปไหนนะคะ คุณสองคนก็ยังมีพลังงานที่ ที่เหมือนมาเจอกันอยู่นะก็คืออาจจะไม่ได้เจอกันจริงๆแต่ว่า เขาก็ยังส่องคุณคุณก็ยังมีการมาแอบดูเขานะคะเออก้าวไม้เท้าเป็นไพ่ของการยื้ออะยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ทั้งๆที่ในช่วงเวลาเนี้ยมัน มันไม่ได้พูดคุยกันหรือว่ามันเงียบเขาเข้าหากันอะไรแบบเนี้ย นะคะเอ่อต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันแหละหมอน้องมองบ้านนะ <laughs> ไม่รู้จะเอาชนะกันไปทำไมนะคะแล้วก็อืม กลัวกลัวการผูกมัดหมอน้องมองว่าไม่คุณก็เขาอะซึ่งกลัวการผูกมัดมากๆนะคะเหมือนก็ยังหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะคือไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตอะ <laughs> คือคืออีกใจหนึ่งอะ ก็รักมากนะก็รักมากอยากที่จะผูกพันนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวการผูกมัดนะกลัวการผูกมัดแทนที่จะหนีหายไปก็ไม่เนาะก็มาแอบส่องแอบมองอะไรแบบเนี้ยเออก็แปลกเหมือนกันนะมันน่าจะเป็นพลังงานของเขามากกว่านะคะอ่า นะซึ่งซึ่งตัวเราเองก็ไม่รู้ว่า เขาแอบสนใจเราอยู่หรือเขาส่องเราอยู่เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาแสดงออกมากับเราเนี่ย มันมันเหมือนกับเขาพยายามมีระยะห่างกับเราอะนะเออคือเหมือนเขาหวาดกลัวอะไรบางอย่างกลัวเราจะไปเป็นเจ้าเขาเจ้าของเขากลัวเราจะไปแบบอืม ยุ่งกับเรื่องส่วนตัวเขาอะไรแบบเนี้ยนะเออแต่ แต่จริงๆแล้วอะคนคนนี้ไม่ใช่เลยมาแอบดูคุณอยู่นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะมีพลังงานเมษสิงห์ธนูนะคะ เนาะมันมีพลังงานของความหวาดกลัวเนาะแล้วก็เหมือนกับอยู่ในถ้ำอ่ะคือตอนเนี้ยต่างฝ่ายต่างแอบดูกันอยู่ไกลๆนั่นแหละ <laughs> ไม่มีใครที่จะทำอะไรนะคะเออเนาะ ประมาณนี้นะคะอ่ะพลังงานเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันเลย อืมเหมือนแบตจะหมดยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่าโอเค ความรู้สึกของเขาแต่ไม่เป็นไรนะคะ น่าจะโอเคแหละอ่ะมันจะอาจจะมืดมืดสักนิดนึงนะ อืม โอเค สมมุติถ้าแบตมันหมด ตายแล้วหมอน้องก็ อืมกำลังจะไปได้สวยเลยเนาะ ขออภัยนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ ไพ่ The Star ไพ่ The Hierophant ไพ่สิบถ้วย ไพ่ Knight ถือไม้เท้า อ่ะ ไพ่หกเหรียญ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่สิบดาบ อืม ไพ่ Knight ถือดาบนะคะ อ่ะ คือหมอน้องมองว่าคนคนนี้นะคะ เขามีแรงบันดาลใจนะ จากการที่เขาได้พบได้เจอคุณนะ แล้วเขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ถามว่าเขารู้สึกไง จริงๆเขารู้สึกดี รู้สึกรักคุณมากนะ เออ มันเป็นความรู้สึกที่มันเทิดทูนด้วยอะ มันไม่ใช่รักอย่างเดียวอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็น ไอดอลของเขานะ เพราะว่ามันมีให้ Hierophant ขึ้นมา คุณเป็นไอดอลหรือเป็น เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะเนาะ อืม คุณอาจจะให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเขาก็ได้ แล้วเขารู้สึกว่าคุณ คุณเหมือนเป็นทุกๆอย่างสำหรับเขานะคะ เขาอยาก take action อะไรบางอย่างนะ เอ่อ แต่ในที่นี้หมอน้องก็มองว่าความรู้สึกของเขาคือเขาอยากให้ให้เราช่วย support ช่วยเหลืออะไรเขาบางอย่างนะคะ อืม คนคนนี้นะ แล้วเขาก็อีโก้สูงมากเลย ในบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกแบบ หยิ่งผยองใส่คุณอะไรแบบนี้ หรือเขารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากๆอะนะ ว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ไป ยุ่งอะไรกับคุณ เขาไม่ไปตามคุณอะไรแบบนี้ แต่คุณก็ยัง ยังน่าจะรักเขาอยู่อะ เออ เขามั่นใจตัวในตัวเองอะว่าคุณอะรักเขานะ หรือว่าคุณชอบเขามากๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้คนคนนี้เขาอาจจะมีความผิดหวังอะไรในความรักของเขามาก่อนหน้านี้ก็ได้ หมอน้องก็เลยมองว่าไอ้ความรู้สึกที่เขารักคุณเนี่ย หรือว่าเขาอยากมีครอบครัวคุณเนี่ย มัน มัน มันมีความกลัวในนั้นนะ เออ มันมีความกลัวหรือว่ามัน เนี่ย มันเหมือนกับคนโดน โดน โดนสับอะ <laughs> โดนเขาเรียกว่าอะไรวะ โดนตัด โดนหั่นอะ <laughs> หั่นเค้กอะ เออ สับเค้กอะไรแบบเนี้ย คือในส่วนหนึ่งของเขามันได้หายไปแล้วอะ ไอ้ความรู้สึกไอ้ตรงที่เขา เขามีให้คุณอะ ที่มันเต็มร้อยอะ มันอาจจะโดนบั่นทอนอะไรไปบางอย่างก็ได้นะคะ จากการที่เขา เอ่อ เคยเจ็บปวดอะไรมาแบบนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันก็เลยทำให้ เหมือนกับว่ามัน มันโดนบั่นทอนไปเสี้ยวหนึ่งแล้วอะนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกรักอยู่นะ อืม และไอ้สิ่งที่เขาอยากแสดง action หรืออะไรแบบเนี้ย หมอน้องก็มองว่าในบางครั้งเนี่ย ด้วยความที่เขาพยายามที่จะทำให้เรามากเกินไปอะนะ แต่เขาไม่พูดไง คนคนนี้เป็นคนที่พูดอะไรตรงกันข้ามกับความรู้สึกของตัวเอง หรือในบางครั้งเขาเรียกว่าปากเสีย หรือว่าปาก สุนัขอะปากปีจอไปเลยก็ได้นะคะ เออเขาพยายามที่จะแสดงออกมาให้เราเห็น แต่ในขณะที่ปากของเขาอะมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาแสดงออกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็เลยไม่รู้ไงว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ แต่จริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณดีมากๆ ที่หมอน้องเห็นอยู่สี่ใบอันนี้นะคะ แต่ไอสิ่งที่เขาแสดงออกมันคือเหมือนกับเขาอยากให้เราช่วย support เขาทางด้านการเงินโน่นนี่นั่นอยากให้ช่วยเหลือเหมือนเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ หรือว่าในบางครั้งเขาดูเย่อหยิ่งผยองอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับเขาอะไม่ได้สนใจอะไรเราหรือว่าเขา ไม่ได้แบบว่า ซาบซึ้งอะไรในตัวเราอะไรแบบเนี้ยนะ อ่า คือสิ่งไอ้ที่เขาแสดงออกมา มันตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเขาทั้งหมดเลยนะคะ อ่าดูแล้วนะ เขารักคุณมาก แต่อีกสิ่งที่เขาทำมันเหมือนกับความรักนี่มันจบไปแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็อยาก take action แต่ก็มึงปากเสีย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เออ แต่เขาก็พยายามที่จะ take action ไอการแสดงออกของเขามันโอเคนะ เอามาน้องมองว่านะคะ แต่ด้วยความที่เขาแสดงออกมาแล้วมันยังไม่เพียงพอสำหรับเราไง เราอาจจะต้องการคำพูดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการ confirm อะว่าว่าเขารักเราชอบเราอะแต่คนคนนี้ทำให้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดอะไรแล้วมัน มันแตกต่างไปจากที่เขาเขาคิดอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะเออคุณก็อาจจะยังไม่รู้ความรู้สึกของเขา ซึ่งเนี่ยแหละที่หมอน้องบอกนี่แหละ มันคือความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะ อืม เนาะ เขาเห็นว่าคุณดีกับเขามากๆค่ะ เออ คุณดีกับเขามากๆนะ มีพลังงานเมษสิงห์ธนูแล้วก็กุมเมถุนตุลนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภราศีกุมนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงต่อไปนะคะ เขาเขาจะทำไงกับความสัมพันธ์นี้นะ อ่ะโอเคเมื่อกี้นี้แบตหมดไปนะคะ หมอน้องก็เลยต้องมา <laughs> เติมแบตเตอรี่เนาะต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วเขาจะทำอะไรไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ ควีนถือเหรียญ ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่สิบเหรียญนะ ไพ่คิงถือไม้เท้า ไพ่ The Hangman นะคะ ไพ่ The Chariot นะ แล้วก็ไพ่ ไพ่ Strength นะคะ คือหมอน้องมองว่านะ หลังจากที่มีการนิ่งกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการใคร่ครวญในความสัมพันธ์อันนี้หมอน้องมองว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะพัฒนาได้นะเออมันอาจจะเป็นช่วงขาขึ้นของเรากับเขาแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ สมมุติถ้าความสัมพันธ์มันหยุดนิ่ง หรือว่าความสัมพันธ์มันก่อนหน้านี้มันไม่ชัดเจนอะหมอน้องมองว่า มันจะ อ่ะเปลี่ยนจากอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นด้านที่ด้านลบอะเป็นด้านบวกได้นะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับเรานะคะเออนะคนคนนี้จริงๆแล้วเขาก็มั่นคงกับเรานั่นแหละเพียงแต่เขาไม่แสดงออกแค่นั้นแหละมันก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่าไขว้เขวใช่ไหมอืมคือ มองว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะที่มันเดินหน้าไปไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามันเหมือนต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันนะคะเนาะแต่คือตอนนี้ คุณกับเขาก็เริ่มที่จะ เรียนรู้แล้วว่าไอการที่เอาชนะกันอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะและตรงจุดนี้นี่แหละซึ่งจะทำให้คุณกับเขานะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับมีการมาเริ่มต้นกันใหม่นะอืมซึ่งไพ่สเตรทก็คือ เขาพร้อมที่จะลดอีโก้ของเขาลงนะ แล้วก็ เริ่มที่จะยอมคุณแหละนะอ่าเขาเขาก็ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงก็ตามมันจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามหมอน้องมองว่าคนคนนี้ก็พร้อมที่จะลุยไปกับเราอะนะเออหรือว่าคุณกับเขาอะพร้อมที่จะต่อสู้ไปกับความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะอ่าก็พร้อมที่จะ ฟันฝ่าไปด้วยกันนะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยหมอน้องว่ามันมีอุปสรรคเหมือนกันนะ มันอาจจะมีอุปสรรคตรงด้าน ฐานะทางสังคมอะไรหรือความที่มัน แตกต่างกันก็ได้นะคนคนนี้เป็นคนต่างชาติได้เหมือนกันนะคะอ่ะหมอน้องต้องบอกแบบนี้เนาะ <laughs> คือ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับ การเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะพวกทหารตำรวจหรือว่าย้ายที่ที่ทำงานไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะสจวตนักบินแอร์อะไรพวกนี้นะตอนนี้หมอน้องก็มองว่าเขาพร้อมนะแล้วคุณเองก็พร้อมเหมือนกันที่จะ ไปด้วยกันในความรักเนี่ยนะอ่า มองว่ามันสามารถที่จะมีความมั่นคงไปถึงขั้นแบบว่าแต่งงานอะไรแบบนี้ได้นะคะอ่ะแล้วเขาจะทำอะไรไหมเขาจะ take action อะไรไหมนะ ดูซิว่ามันจะต้องเป็นเราหรือว่าเป็นเขานะที่จะต้องทำ อืมเขาจะ take อะไร action อะไรไหม King ถือดาบโอ้ท่าทางจะยากเหมือนกันอันเนี้ย <laughs> สี่เหรียญคือเขาอีโก้สูงอะ อีโก้สูงนะคะอืมเป็นลุงหินนะนะเออเหมือนว่าคน เย็นชาอะไรแบบเนี้ยนะ ถ้าเธอไม่ทำอะไรฉันก็ไม่ทำนะคะสี่เหรียญ เก้าเหรียญแล้วก็คิงถือถ้วยอ่ะ อืม เด็กถือไม้เท้า โอเค The World ไพ่ห้าดาบ <laughs> สองเหรียญ อ่ะ หมอน้องว่าเขาทำนะ หลังจากที่เขามีการไต่ตรองหรือชั่งใจดูแล้วนะคะ เออ แต่คือ แต่คือ เออ ขออภัยค่ะ แต่คือหมอน้องมองว่ากว่าเขาจะทำได้อะ เขา เขาก็เหมือนกับว่าต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอยู่อะนะ คือคนคนนี้อีโก้สูงอะ อย่างที่บอกนะตัวเองนะ มันมีคิงถือดาบอะ อืม เขาอีโก้สูงนะ แล้วก็เขาก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยที่จะยอมใครสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เออ เนี่ยมันเหมือนกับคนเนี่ยหยุดนิ่งอยู่กับที่นะ แต่ก็ไม่ยอมไปไหน ไม่ยอมพัฒนาอะไรอะนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยนะ คือเขาสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง โดยที่เขาไม่ต้องแคร์ใคร เออ หรือว่าเขาไม่ต้องง้อใครอะไรแบบเนี้ย แต่หมอน้องมองว่าเขาจะง้อคุณนะ อ่ะ คิงถือถ้วยเขาเหมือนกับว่า เขาจะแสดงออกมากขึ้นนะ แต่ว่าจะให้เขาพูดอะเป็นไปไม่ได้ คนคนนี้ก็คือยัง ยังปากไม่ดีเหมือนเดิม <laughs> หรือว่ายังพูดอะไรที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะแสดงออกกับคุณนะ โดยการพัฒนาความสัมพันธ์นะ อืม แต่ก็เป็นการแสดงออกที่ที่เป็นปริศนาที่ทำให้คุณ <laughs> ที่ทำให้คุณต้องไปคิดเองอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เออ เนาะ ในบางครั้งเขาก็จะมีทีท่าในลักษณะเหมือนกับ อะไรอะห้าดาบก็คือเหมือนกับ อืม เหมือนจะอยากจะทะเลาะกับเราอะเออ หาเรื่องทะเลาะอะไรแบบนี้ เหมือนพ่อแง่แม่งอนอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือการแสดงออกถึงความรักนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็คือนั่นแหละเขาเหมือนกับกันแน่กันแหน่เราอะไรแบบนี้นะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกร้องความสนใจเราอะหมอน้องมองว่าเขาเรียกร้องความสนใจคุณนะคะ เพราะเขาเริ่มรู้ว่าคุณน่ะ จะห่างจากเขาไปแล้วนะ คุณเริ่มที่จะห่างหรือว่าคุณเริ่มที่จะ อยู่ในโลกส่วนตัวของคุณแล้วเนี่ยเห็นไหมอืม คุณเริ่มไม่สนใจเขาแล้วอะนะ เขากลัวคุณจะตัดจากเขาไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มแบบว่าเรียกร้องความสนใจ แต่ไอ้วิธีเรียกร้องความสนใจของเขาอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก <laughs> เขาจะหาเรื่องทะเลาะกับเรา หรือว่าหาเรื่องยียวนกวนประสาทอะไรแบบนี้นะคะ เออ หรือบางบางคนอ่ะ อาจจะหาเรื่องเหมือนกับทำเป็นห่างๆไกลๆคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อ่า แต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ เออ เขาก็ยังเป็นสัมภเวสี <laughs> มาคอยติดตามคุณเนาะ เออ เหมือนกับว่าอยากจะมาเข้าสิงร่างคุณอะไรแบบนี้นะคะ เออ ประมาณนี้นะ สองเหรียญนะ อืม แต่คนคนนี้จะมีความลังเลโลเลตลอดเวลาเลยนะ อ่า เขา ถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ อืม ประมาณนี้นะในสิ่งที่เขาทำมันก็อาจจะดูพิเรนนะพิลึกกึกกือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะตัวเองนะ <laughs> แต่นี่มันคือการทำของเขาแล้วนะคะ อ่ะ โอเค เราต้องปล่อยวางกับคนคนนี้นะ อืม อ่ะเดี๋ยวมีพลังงานของราศีอะไรบ้างหรือเปล่านะ เออมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็กุมเมถุนตุลแล้วก็เมษสิงห์ธนูนะ อืม คนคนนี้ออกจาก ดูเหมือนคนบางในบางครั้งดูเย็นชาดูดูเก๊กดูฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะอยากจะง้อก็ไม่ง้อเนาะทั้งๆที่ใจใจจะขาดแล้วอะเนาะค่ะ คนคนนี้นะอ่ะ เขาโลกส่วนตัวสูงนะ อืม opportunity perfect timing ว้าว เมื่อสบโอกาสแล้วและเวลามันโอเคแล้วนะ หมอน้องว่าเขา เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะอ่ะถ้าเกิดคุณเชื่อนะ คุณต้องเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่หมอน้องพูด <laughs> เออถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วมันเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ คุณคุณต้องเชื่อและศรัทธาเนาะแล้วมันจะโอเคนะ เพราะว่ามีไพ่ yes ออกมาแล้วนะคะ อืม ก็แปลว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรานั่นแหละนะ อ่าแล้วเขาก็น่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับเรานั่นแหละนะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ไปไหนก็ได้นะ ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งอะไรแบบนี้นะคะ แต่ช่วงเวลานี้มันเป็นมัน เป็นโอกาสดีแล้วเออนะ perfect timing อะนะคะ นะไพ่บอกว่า yes เอออะไรที่คุณตั้งคำถามอยู่ในใจอะนะไพ่ตอบว่าใช่หมดเลยนะคะ ตอบว่าใช่หรือว่าได้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูอันนี้กันนะ make the effort honeymoon ว้าว trust religious factor นะคะ คุณกับเขามีความแตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางสังคมอาจจะศาสนาวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันต้องให้ความไว้ใจซึ่งกันและกันนะ หรือว่าให้เขาเรียกว่าความศรัทธาเนาะ คือบางที คนของเราหมอน้องก็ไม่รู้ว่าเขานิสัยยังไงนะ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะ เจ้าชู้หรืออะไรก็ได้นะคะ อ่า เพราะอันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวม บางคนอาจจะเป็นคนเย็นชาแต่เย็นแบบว่าเย็นชาแต่เจ้าชู้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้เจ้าชู้เนี่ย มันก็มีวิธีการก็คือว่า เราไม่ต้องไปรู้ไปเห็นอะไรมากมาย <laughs> เนาะ เราก็คือให้ความไว้ใจไป ถึงแม้ว่าลับหลังเขาจะทำอะไรก็ตาม แต่ ไอการไว้ใจเนี่ยมันทำให้เราเกิดแรงศรัทธาถูกไหมคะ อ่ะ make the effort นะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้ความพยายามนะ คือไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่ใช้ความพยายาม อาจจะเป็นเขาด้วยก็ได้นะคะ คือเหมือนกับเราจะต้องมาพบกันครึ่งทางอะไรประมาณนี้นะ อืม คุณกับเขาไม่ต้องห่วงนะคะ จะมีการเหมือนกับว่า อืม แต่มาตอบสนองซึ่งกันและกันนะเนาะ ตอบสนองด้านใดก็เออมันมีการฮันนีมูนก็แล้วแต่เราชอบอะนะ เช่นแบบว่าเราอาจจะบางคนก็อาจจะนัดเจอกันไป ปิกนิกอะไรกันกินข้าวกันอะไรแบบนี้นะเออหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของสิบแปดบวกอะไรก็ว่าไปนะคะ อะไรประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะคะสำหรับ Love Random วันนี้ก็มีแต่เท่านี้นะคะอืม สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อมาทาง ไลน์ แอดของหมอน้องนะคะ ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ รวมทั้งคนที่อยากจะซื้อหินด้วยนะคะ อืม หินตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีมาใหม่นะคะ แต่เท่าที่ที่มีอยู่หมอน้องก็มีไม่กี่ชิ้นแล้วเนาะ เพราะว่า ก็มีคนมาอุดหนุน แล้วก็มีคนมา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> มาให้ความศรัทธากับหินของหมอน้องนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืม ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะจะซื้อไปใช้อะไรแบบนี้นะ เออ แล้วก็เชื่อในพลังงานหินของหมอน้องนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะ โอเค อ่ะ วันนี้หมอน้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ